ละโงกสองดอกครับพี่น้อง หมานอยู่ครับ สีสดสดใสครับพี่น้อง แดกหนาดอกบวบเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเนาะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทั่วประเทศเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็ขึ้นมาหาเห็ดคือเก่าครับ เป็นช่วงสายๆเนาะครับ ของมื้อนี้ เวลาตอนนี้ก็ประมาณช่วงเที่ยงเนาะครับพี่น้อง ครับ ก็ขึ้นมาพิกัดหมายบ้านหนองแปน อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะ ก็ไปลุ้นไปชมนำกันครับพี่น้อง ว่าสิพ้อเห็ดหยัง สิหมานเห็ดหยังเนาะครับเนาะ ครับ ขึ้นมาช่วงสายๆครับ ก็จะเป็นจั่งใดก็ไปลุ้นไปชมนำกันครับ ปื้ย อลังการเห็ดกอครับพี่น้อง เบิ่งนี่ครับ เห็ดแดงกอดอกใหญ่งามแฮงครับ โอ้ สุดยอดแฮงครับ ละโงกสองดอกครับพี่น้อง หมานอยู่ครับ อู้ย ดอกงามแฮงพี่น้อง ละโงกขาวเนาะครับเนาะ จูมหนึ่งกับไข่หนึ่งครับ สวยงามครับ ออกมาจั่งใดเนาะครับ ดอกเดียวพี่น้องเนี่ย ละโงกครับ ละโงกเหลืองครับ กำลังบานงะครับพี่น้อง อุ้ย งามงามครับ อุ้ย บ่ได้ขาซ้ำพี่น้อง ผมตัดเอาเลยครับ ขาวดินครับพี่น้อง จุ่มน้อยๆงามๆครับ อันนี้ก็ขาวดินคือกันครับ จุ่มน้อยๆงามๆคือกันครับ นี่ครับ ขาวดินดอกงามๆครับพี่น้อง อวบดีแฮงครับ สวยงามครับ ขาวดินครับ จุ่มงามเลยพี่น้อง จุ่มน้อยๆงามๆอีกแล้วครับ ดอกสวยอีหลีครับ อวบๆครับ ครับ จุ่มหนึ่งครับ ดอกน้อยๆงามๆพี่น้อง ครับ กำลังกระดุมพี่น้อง อันนี้ปกไว้ครับ นี่เบิ่งเลยครับ อุ้ย ดอกน้อยๆงามๆพี่น้อง พี้ครับ ออกมาพี้ครับ ดอกงามแฮงพี่น้อง ออกมาพี้ดอกหนึ่งเนาะครับเนาะ น้อยไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ย หัวหลุดครับ ดอกงาม สวยๆ อีกแล้วครับ ดอกอวบๆ งามๆ เลยครับ งามๆ อีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ สองไข่เลยพี่น้อง งามแฮงครับ มึงไง ไข่น้อยๆ เนาะครับเนาะ กำลังเป็นกระดุมครับ กระดุมน้อยๆ งามครับ จีน้อยๆ ครับพี่น้อง อุ้ย ดอกสุดยอดแฮงครับ ออกมาพี้ครับ ดอกหนึ่งครับ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ โอ้ ขาวดินกระดุมมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ กำลังงามๆ ขาวดินครับพี่น้อง กำลังเลยครับ กำลังออกครับ สองดอกสวยๆ ครับ มาพี้ดอกหนึ่งครับพี่น้อง งามแล้วครับ ออกพี้ครับ จีงามอีกแล้วครับพี่น้อง มาพี้ครับ จีงามอีกแล้วพี่น้องนี่ เอ้ย ดอกหนึ่งครับ แข็งดีปานหยังพี่น้องเอ้ย มาพี้เนาะครับเนาะ ขาวดินดอกสวยๆ งามๆ ครับ ดอกงามๆ เลยพี่น้อง มีแต่รุ่นกระดุมครับ นี่ครับ มาพี้ครับพี่น้อง งามๆ สวยๆ เลยครับ แต่ละดอก เอ้ย อ่อนซ้อน โอ้ย มีแต่จีน้อยๆ พี่น้อง พี้ครับ สามจีเนาะครับเนาะ กระดุมเสือเลยครับ จีน้อยๆ อีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ งามแฮงครับ งามแฮงพี่น้อง เบิ่งแหน่ครับผม สวยๆ อีกแล้วครับ พี่น้อง ดอกอวบๆ เลยครับ งามๆ อีกแล้วครับพี่น้อง จีงามๆ อีกแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง อุ้ย สองดอกนี่ งามแฮงครับ ออกมาพี้ครับผม สองจีสวยๆ ครับ งามอีกแล้วครับ โอ้ กระดอกใหญ่ครับ แต่ว่าเฒ่าหน่อย บ่เอาดอกครับ งามอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย หลุดมือผมละ พู้นครับ มึงแน่ นี่ครับ มึงแน่ โอ้ย ดอกสวยงามแฮงครับ ใบตองปกอยู่เนาะครับเนาะ อันนี้ปกไว้ครับพี่น้อง งามอีกแล้วครับ ออกของในขอนครับพี่น้อง นี่ อุ้ย ครับ มีแต่เชื้อมันเลยครับ โพด ออกมาพี้ครับ จุ่มงามพี่น้องนี่ครับ โอ้ นี่ครับ มีแต่ดอกงามๆเลยครับ ดอกสวยๆครับพี่น้อง เขาเหยียบเนาะ ดอกหนึ่งงามๆครับพี่น้อง อุ้ย สวยแฮงครับ เห็ดแดงน้อยครับ อุ้ย ดอกงามๆพี่น้อง สวยงามแฮงครับ ขาวดินงามๆนี่แหละครับ อู้ ดอกใหญ่แฮงพี่น้อง ขาวดินครับ จีงามๆอีกแล้วครับ ขาวดินเนาะครับเนาะ ขาวดินจีงามๆพี่น้อง สวยงามแฮงครับ เบิ่งทีละครับผม นี่พี่น้อง กระดุมงามๆอีกแล้วครับ นี่ครับผม อู้ มีแต่ดอกงามๆอีกแล้วครับพี่น้อง ได้ใส่รุ่นนี้เลยครับ เห็ดกำลังออกครับ อู้ ดอกงามๆเลยพี่น้อง นี่นะครับผม อุ้ย สุดยอดแฮงครับ เอ้ย ดอกนี้พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีกแล้วครับ ปูน ตูมงามๆเลย อุ้ย ดอกนี้พี่น้อง เบิ่งนะครับ ปูน สุดยอดอีกแล้วครับ ดอกนี้ก็งามขนาดเลยพี่น้อง อุ้ย ดอกนี้ครับ เนี่ย อุ้ย ดึงแฮงบ่ได้ครับ เดี๋ยวดอกสิแตกเนาะครับเนาะ สีสดสดใสครับพี่น้อง แดกหนาดอกบวบเลยครับ เบิ่งนะครับ งามดีขนาดเลยครับ แดงหนาครับ โอ้ย เห็ดแดงครับพี่น้อง ดอกงามแฮง ฝนก็ตกค่ำครับบาดนี้ โอ้ สู้ๆครับผม เอาดอก โอ้ ฝนก็ตกค่ำครับพี่น้อง นี่แหละครับ ดอกหนึ่งครับพี่น้อง จุ่มน้อยๆครับ กำลังจุ่มเนาะครับพี่น้อง จุ่มเห็ดแดงครับ ลองจุ่มคู่ครับในนี่นะ ดอกงามอยู่ครับ สุดยอดเลยครับ เอาสองดอกเรียงครับ แดงน้อยงามๆพี่น้อง ไปแกงใส่กันเนาะครับเนาะ จุ่มหนึ่งครับ จุ่มงามๆนี่แหละครับ แดงดอกงามๆนี่แหละครับ จุ่มเห็ดเผิ้งแดง เอ้ย <laughs> จุ่มเห็ดแดงครับพี่น้อง โอ้ย งามๆครับ เห็ดแดงดอกงามๆนี่แหละครับ โอ้ย งามขนาดครับพี่ เห็ดกำลังออกใหม่ๆเนาะครับเนาะ ดอกงามอยู่ครับ เห็ดแดงครับ ดอกแข็งๆหนาๆงามๆครับพี่น้อง ครับ เวลาก็ตอนนี้ 4 โมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ 4 โมงกว่าแล้วครับ ผมก็สิได้เดินทางออกเมือแล้วเด้อครับพี่น้อง บัดนี้ ก็ขึ้นมาช่วงสายๆ เนาะครับเนาะ ก็ไปเบิ่งผลงานนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้ ผมก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ ที่เข้ารับชมมาจนฮอดท้ายคลิปเนาะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ ไปสรุปผลงานกันเลยครับ ครับผม ผมก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเนาะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะครับ ทุกท่านเนาะครับ ที่เข้ามารับชมเนาะครับ จนฮอดท้ายคลิปครับผม บัดนี้ก็สิได้เดินทางกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง มามื้อนี้ก็สะบักสะบอมอยู่ครับ เพราะว่าฝนตกห่ำเนาะครับเนาะ ครับ ผมก็ขึ้นมาช่วงสายๆ ครับ ก็มาเบิ่งผลงานนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้เนาะ ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เห็ดดินก็มีแต่ดอกน้อยๆ เนาะครับเนาะ กำลังตุ่มๆ ครับ เห็ดดินก็กำลังออกอยู่ครับพี่น้อง ก็พอโชคพอหมานอยู่ดอกครับมื้อนี้ ก็ไคแหน่อยู่ครับ ก็ขึ้นมาช่วงสายๆ เนาะ ก็ไปเลาะหาเห็ดละโงกครับ ก็คิดว่าเห็ดละโงกมันสิออกเนาะครับเนาะ ผมก็เลยไปเลาะหาเบิ่ง ก็บ่ค่อยมีครับพี่น้อง เห็ดละโงกครับ ก็เลาะจนว่าแล้วเนาะครับเนาะ ก็เลาะจากป่าไม้บ้านหนองแปนออกมาทางบ้านบกเนาะครับพี่น้อง จนฮอดป่าบ้านเก่ากลางครับ เห็ดในโซนนี้บ่ค่อยออกครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านใดสิมาก็อย่าทันมาเนาะครับเนาะ แต่ว่าขาวดินกับเห็ดแดงก็พอได้เก็บอยู่ครับ โอเคครับผม ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ ที่รับชมช่องคนเดินป่า Chanel เนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนเนาะครับพี่น้องเนาะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปจากช่องเดินป่า Chanel เนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้กลับบ้านแล้วครับพี่น้อง ก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะครับเนาะ ช่วงเห็ดออกๆ ก็มาเจอกันครับพี่น้อง ช่วงเห็ดออกเนาะ มันแน่นอนครับ ถ้าช่วงเห็ดออกครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ประมาณนี้ครับ ผมก็ไปหลายป่าเนาะครับ หลายหมายมันก็บ่ออกครับพี่น้องครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ